สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เกษตรเมืองช้างจะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านทับกระบือใหม่นะครับตำบลสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้เราอยู่ที่วิชิโตฟาร์มนะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูการปลูกพืชไม้ประดับในตระกูลกระบองเพชรนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาสัมภาษณ์กับเจ้าของนะครับตอนนี้เจ้าของก็อยู่ข้างหน้าครับผม
อ๋อครับ <laughs> สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับผม
ครับชื่อพงศธรวิชิโตครับผม
ไปเดี๋ยวเราจะให้พาไปเยี่ยมชม
เรียกพงก็ได้ฮะพงสั้นๆ
ครับผม
ครับ
ฟาร์มนี้มีปลูกพืชอะไรบ้างครับ
ก็ หลักๆไอตัวหลักก็จะเป็นกระบองเพชรแล้วเนี่ยครับ
ครับผม
แล้วก็ จะปลูกไม้ป่าด้วยนะครับ นี่ก็จะหมุนเวียนพึ่งพาตัวเองอยากจะเน้น
อ๋อ
ให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นทำการตลาดไปด้วย
นี่ครับ ทำมาตอนนี้ได้นานแค่ไหนแล้วครับ
โอ้ย้ายมา จริงก็ พยายามจะทำมาห้าหกปีแล้ว
ครับ
ตั้งแต่อยู่ทำงานอยู่โคราชนะครับ
ครับ
นี่ก็เหมือนดื้ออยากกลับบ้าน
อ๋อ <laughs> อยากกลับบ้าน
เถียงคนแก่อะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบเนาะแต่ก่อนเราจะทำอะไรแปลกๆแบบ
ครับ
ไปเรียนจบมาทำงานก็ดีแล้วไงครับ ก็จะกลับมาทำทำไม <laughs> มัน
โอเค
คนแก่เขาก็ไม่ค่อย
หลายคนจะต้องเจอเนาะเวลาเราเรียนแล้วก็มาทำงานที่บ้านของตัวเอง
ครับเจอ ใช่ครับก็อยากกลับบ้านเนาะพอพอทำงานสักระยะหนึ่งมันก็
นะครับ
อิ่มตัว เราก็เริ่มคิดว่ายังไงชีวิตเรามันเป็นยังไงต่อไปดีอย่างเงี้ย พอทำงานไปก็เหมือนว่าอยากมีรถมีบ้านเนาะ
ครับ
ก็เริ่มเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะจะกู้กู้ซื้อบ้านหรืออะไรเงี้ย ก็เลยคิดไปคิดมาโอ้ที่ที่บ้านก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไม ทำไมต้องมาทำงานแล้วก็ซื้อบ้านซื้ออะไรผ่อนไปตั้งหลายปีเนาะ
ครับ
ครับก็เลย <laughs> ตัดสินใจตอนแรกก็คุยกับแม่ คุยกับทางบ้านเลยครับเขาก็ เหมือนไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็เลยพยายามมานานเลย จนอันนี้ก็ได้มาขุดทำที่ตรงนี้ก็เป็นปีที่แล้วครับ
ครับ
หนึ่งปีละ ขุดเสร็จก็โอ้ยาวไม่ได้หยุดได้หย่อน
อ๋อ
<laughs> ครับขุดคลองขุดอะไรโคกหนองนาเราเนี่ยครับ
ก็จะเป็นโคกหนองนาเนาะก็จะปลูกไม้ป่าต่างๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับปลูกไม้ผลไม้ป่า
ฝั่งนู้นก็จะเป็นทำนาทำอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูฝั่งนี้นะครับส่วนกระบองเพชรตัวนี้นะครับทำได้นานยังครับ
ครับ ก็ เริ่มสะสมตั้งแต่อยู่โคราชแล้วครับน่าจะเข้าปีที่สี่
อ๋อ เข้าปีที่สี่แล้ว
ครับ
ครับทำไมสนใจในส่วนของไม้แบบนี้ครับผม
อ๋อพอดีก็ แต่ก่อนก็เริ่มเริ่มจากแต่ก่อนกุ้งกุ้งก็ฮิตเนี่ย
ครับ
ผมก็ ทำไปสักระยะหนึ่งก็เริ่มอิ่มตัวเนาะแล้วก็ต้องเปลี่ยนตลาดไงครับก็เลย
ครับ
พอดีชอบด้วยดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ลองเลี้ยงลองอะไรมาก็เห็นว่ามันทนดี <laughs> แล้วก็สวยงามเนาะมันมีหลากหลายครับ
ครับ
ใช่
ก็เลย
ก็เลยสนใจ
สนใจ
ทำครับก็เลยหัดทำมาเรื่อยๆครับ
ครับ
เลยลองลองมาทำดู
แล้วไปศึกษาจากที่ไหนยังไงบ้างครับก่อนหน้านั้นครับ
อ๋อก่อนหน้านั้นก็จะไปเข้าสวนต่างๆกับน้องครับ
ครับ
มีน้องอยู่คนหนึ่งอยู่โคราชเคยทำอยู่ด้วยกันก่อนก่อนผมแยกกลับมาครับ
อ๋อ ครับ
ก็ไปแวะสวนนู่นสวนนี้
<laughs>
<laughs> สนุกมากเลยครับตอนนั้น
อ๋อ
ครับแล้วก็
ก็เหมือนกับไปศึกษาเรียนรู้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ศึกษาเรียนรู้จากสวนที่เขาทำมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็ได้ได้สายพันธุ์อะไรต่างๆมาด้วยเก็บเก็บสะสมมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
ก็เลยได้มาทำอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ
ใช่ ก็ยาวนานกว่าจะได้ถึงนี้
ครับผมต่อ
ก็จะกลับถึงบ้านเรา
<laughs> นี่ครับมีหลายอย่างเลยครับอยู่นี่ครับเดี๋ยวให้แนะนำครับ
<laughs> อ๋อ
การปลูกก็คือต้องอยู่ต้องทำสภาพแวดล้อมยังไงโรงเรือนยังไงบ้างครับ
ก็ ก็หลักๆก็จะ การการฝนนะครับ
การฝนครับ
ใช่ การฝนเป็นหลักเลยเพราะว่าช่วงฝนมานี่ก็เน่าส่วนมากจะเน่ากันครับ
อ๋อแต่พืชตระกูลนี้มันมันมันเจอน้ำเยอะไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ มัน
ครับ
ดูดน้ำเยอะปุ๊บเน่าเลยครับ
ครับฉะนั้นก็คือต้องมีโรงเรือนเนาะ
ต้องมีโรงเรือนครับโรงเรือนจะดีกว่าเยอะเลย
ครับโรงเรือนที่ทำก็จะเป็น
ครับอันนี้จะเป็นเรียกว่าโรงอบนะครับโรงปิด
แบบไหนครับ โรงปิดเลย
ใช่
อ๋อ
แล้วก็จะเปิดประตูไว้ช่วงกลางวันนะครับ
ครับผม
มันจะร้อนมากเลย
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูครับ
ครับอ๋อครับ
มีมีอะไรบ้างลองแนะนำให้ท่านผู้ชมหน่อยครับผม
อ๋อ ก็ จะเป็นไม้กราฟนะครับตัวยิมโนด่างมันจะเป็นไม้ด่างมีสีสันหลากหลายเนาะ
นี่ครับสวยมากเลยครับผม
ครับ <laughs> นี่ออกดอกอยู่ครับ
เออมีดอกด้วย
มี ผสมเมล็ดนะครับ
นี่นี่มีดอกด้วยครับ
ใช่ครับ
สังเกตว่าเข้ามาข้างในจะร้อนมากครับ
ร้อนมาก <laughs> เหมือนอบซาวน่าเลย
โอ้ยตัวแท่งๆนี้คืออะไรครับเนี่ยเป็นแท่งๆครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นเรนโบว์ครับ
เรนโบว์โอ
ก็มาหลายปี้ก็อย่างนี้เลยจะยาวไปเรื่อย <laughs> ใช่ครับ
ยาวไปเรื่อยๆเลย โอ้เนี่ยสวยมากครับ
สักพักนี้จะถึง ข้างบนละ
นี่ครับ
ร้อนฮะ
ก็จะทำเป็นลักษณะโต๊ะแล้วก็เอากระเบื้องมาใส่
ใช่ครับ
นะครับวางปลูก
จะได้สะดวกหน่อยแล้วก็มีเป็นหล่อน้ำครับพวกนี้
ครับ อ๋อ
เอ่อตอเขาจะชอบชื้นชื้นแบบ
ครับดูครับ
รากรากเขาแข็งแรง
อย่างพวกนี้ชื่ออะไรบ้างครับที่เห็น
โอ้อันนี้คือแอสโตครับ
ครับ
พวกนี้ก็จะมีหน้าตาหลากหลายเป็นลายเขาครับหลากหลายชื่อนี่ก็เป็น ที่หายากๆหน่อยก็จะเป็นลายกระดองเต่าพวกนี้
กระดองเต่า
ใช่
ดูครับ
เรียกว่ากิโกะ
คล้ายๆกระดองเต่าจิโกะ
<laughs> คล้ายๆกระดองเต่าแล้วก็
<laughs> อ๋อ
มีด่างๆอันนี้เป็นช้าง
ช้าง
ครับช้างไททัน
ดูครับสวยครับ
ครับ
หายากนะครับ
ก็มีตัวด่างครับช้างด่าง
โอ้ด่างครับ ราคากี่ล้านว่ามาเลยครับ
โอ้ไม่ <laughs> เราขายกันเหรอ หลักร้อยก็พอเลยครับ
<laughs> นี่ครับเราเราเห็นตอนนี้มาเห็นรอยผ่านตอนนี้คือผ่าทำอะไรครับ
อ๋อ อันนี้ผ่าเอายอดไปกราฟนะครับ
อ๋อเอายอดไปจับ
ไปต่อนี่ครับอันนี้คือต่อมาแล้ว ต่อจนออกยอดใหม่แล้วครับ
อ๋อนั่นต่อแล้วครับ
ครับก็หัวแหว่งแหว่งไว้ก็ <laughs> โดนสอยไปแล้วครับ
<laughs> โดนตัดไปแล้วครับ
ตัดไปกราฟ
อ๋อ
ทำจำนวนไว้ครับ
ดูครับมีแต่สวยๆเลยครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็จะเป็นออกด่างๆเนาะ
ด่างๆครับผมอันนี้ที่เป็นท่อนๆข้างนอกนะครับ เอามาหั่นกาบไว้กำลัง
นี่ครับ อันนี้คือตัดไปเนาะ
ครับกำลังออกยอดละ
อืม
ซอย <laughs> ซอยเป็นแผ่นๆเลยครับ
แล้วอย่างตัวนี้ถ้าเราตัดไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อมันจะแตกมาไหมครับ
ครับนี่ครับนี่กำลังแตกหน่อมาใหม่ใช่แตกมาหลายหน่อเลยครับ
อ๋อจะแตกมาใหม่ ถ้าแตกมานี่คือทำไงครับเอาหน่อไปใช้ประโยชน์หรือยังไงครับ
ก็สามารถชำได้แล้วก็ ไปกราฟได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
ก็ได้ได้จำนวนเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
โอ้ดูอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับดูดูสีนะครับ
ใช่ อันนี้ชื่อหางสิง ก็จะยาวครับยาวนี่หางลิง
อ๋อ โอ้ทำไม ครับปลูกตั้งเยอะทำไมจำชื่อได้ครับ
ท่องไปเลย <laughs> เจอบ่อยๆครับแต่จำได้ไม่หมดนะครับ
อ๋อ ครับผม
ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเพาะเมล็ดกับชำหน่อครับ
ครับ
จะแบ่งฝั่งกัน
นี่เยอะมากเลยครับ วัวนี้ก็จะมีสีเหลืองอันนี้คือพันธุ์เดียวกันครับสีเหลืองสีเขียวเนี่ย
เป็นพันธุ์เดียวกันครับนี่กอเดียวกันเลย
กอเดียวกัน
ครับ
อืม
พอดีปาดหัวไปกราฟแล้วก็ออกมาใหม่มันด่าง <laughs> ออกมาสี่หัวเลยครับ
ครับ อ๋อ นี่ครับ ตอนนี้ทำคือทำยังไงบ้างครับไว้ขายหรือไว้ยังไงบ้างครับ
อ๋อไว้ขายอะครับ
อ๋อ
เก็บสะสมไปเรื่อยๆด้วย
ครับการขายตอนนี้มีช่องทางการขายยังไงบ้างครับ
ก็จะลงในกลุ่มอะครับ
ครับ
ในกลุ่มเออส่วนมากก็จะเป็น ชื่อยาวหน่อยซื้อขายแคคตัสบ้านๆราคาเบาๆอะไรครับ
อ๋อ
แล้วก็มีรักแคคตัส มีอะไรอีกนะ
ครับผม
<laughs> กลุ่มหลายกลุ่มเลยครับช่วงนี้
ก็จะเป็นขายออนไลน์เนาะ
ใช่ครับขายออนไลน์ครับ
ครับ ทางสวน
ทางเฟซบุ๊ก
ทางทางสวนมีเพจด้วยไหมครับ
ก็จะเป็นเพจวิชิโตฟาร์มนะครับ กำลังทำอยู่
ครับผม อ๋อ
<laughs> แต่ยังไม่ค่อยได้ลงขายในเพจเท่าไหร่ครับ
ครับผม
พอดีช่วงนี้ก็ กำลังเร่งทำจำนวนไม้อยู่ครับ
ครับก็กำลังเร่งสะสมมาอยู่เนาะกำลังทำผลิตอยู่ครับ
ใช่ครับ กำลังผลิตอยู่
ครับใครสนใจที่จะมาดูงานหรือจะสนใจสั่งซื้อนะครับมีมีเบอร์โทรไหมครับผม
ครับ อ๋อเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับ
สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับผม
นี่ครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้
ครับชื่อพงศ์ครับ
นะครับ ดูครับมีหลายอย่างเลยนะครับ เป็นแหล่งที่สะสมไว้เยอะเหมือนกันครับ
<laughs> ครับ
ในแถวสุรินทร์นี้ครับผม
นี่เป็นนกฮูกครับ
โหนกฮูกโอ้ดูครับ
ใช่ กำลังจะแตกตาใหม่ครับ
หลังแตกตาสวยนะครับ
มีต้นเล็กก็แตกตาแล้วแต่ต้นเล็กกว่า
อ๋อนี่นี่ต้นเล็ก
<laughs> นี่ครับจะแยกแยกตาไปเรื่อยเหมือนนกฮูกครับ
ครับผม อ๋อนี่นี่ดูเหมือนนกฮูกเนาะ
ตานกฮูกก็เลยเรียกว่านกฮูกครับ
นกฮูก นี่ครับ
ก็รอดบ้างตายบ้างครับ
ครับผม อ่าสลับดินที่ใช้ในการปลูกนะครับคือเป็นดินยังไงบ้างครับ
อ๋อช่วงนี้ก็ ถ้าส่วนมากก็จะผสมในหินภูเขาไฟเนาะแต่
ครับ
ทางของผมก็ ไม่ได้ใช้เท่าไหร่
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าจะเน้นในวัตถุดิบในพื้นที่เนาะครับ
ครับ
ของผมก็จะผสมแบบหน้าดินปุ๋ยคอก แกลบเก่าแล้วก็แกลบดำ ถ้ามีแบบแกลบดำผสมกากมันผสมปุ๋ยคอกนี่ก็ ดีเลยครับ
ครับผมก็คือเน้นวัตถุดิบในพื้นบ้านเราเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปหายากเนาะ
ครับ แล้วก็ราคามันจะถูกกว่าพวก วัสดุปลูกต่างๆด้วยครับ
อ๋อนี่ครับเน้นลดต้นทุน
ก็ประยุกต์กัน <laughs> ครับ
ครับผม มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็
นี่เป็นโรงเรียนข้างนอกนะครับ
ครับฝั่งนี้มีอะไรบ้างครับพาไปชมเลยครับ
โอ้ ทางนี้ใหญ่ๆหน่อย <laughs> ก็เป็นตอบลูเราครับ คนก็จะชอบมากเลยมันใหญ่ดี
หนูนี่จะเป็นตอใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่ครับตอบลูครับ ทางนี้ แล้วก็มีต้นไม้กระปักกระแป๊ก ไม้ยี่สิบบาทครับ
อืม อันนี้ต้นอันนี้ถ้าขายต้นเท่าไหร่ครับ
ต้นปะการังครับปะการังสายลุงต้นละยี่สิบนะครับ
กาลัง ต้นละยี่สิบบาทนี่
นี่ก็ต้นใหญ่กว่าก็
ครับ
ราคาเท่ากันแหละครับอันนี้เพิ่งชำเฉยๆ เดี๋ยวก็โตไปก็ขายราคาเดิมจน
อ๋อ
ยาวเลย
ครับผม
<laughs> ใหญ่ยังไงก็ราคาเดิมครับ
อ๋อนี่นี่ครับมีแต่สวยๆเลยครับ
อันนี้
ดูยังใหญ่เลยครับผม
ต้นตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมครับผม <laughs> เป็นสิบปีแล้ว
ถ้าหนามทิ่มนี่ปวดมากไหมครับถ้าโดนหนามทิ่มเนี่ย
โอ้พรุนเลยครับมือ
ครับรุนใช่ไหม
<laughs> เรียกว่าโอ้ดูมือยับเยินครับ
<laughs> อ๋อ <laughs>
พวกนี้ก็ชินเลยครับ
ครับแล้วบางครั้งก็ต้องใส่ถุงมือมาด้วยเนาะกันไว้
ครับ
<laughs>
ใช่ใส่ดีกว่าครับ
ครับ
แต่ผมก็ <laughs> ชอบ ระวังเอา จับบ่อยๆก็ไม่ค่อยโดนนะครับ
เรียกว่า สะสมกว่าจะได้เยอะขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับนานเลย
เยอะมากเลย
แล้วก็ตายไปเยอะด้วย
ครับ นี่ดูต้นอันนี้ต้นอะไรครับ
ครับอันนี้เป็นม้าลายครับม้าลาย
ม้าลายโอ้นี่นี่นะสวย
ม้าลายลายใหญ่ ซูเปอร์ซีบ้า
ครับ ดูมีแต่ต้นสวยๆเลยครับผม มาดูทางด้านนี้ด้านนี้คือด้านนี้ทำอะไรบ้างครับตรงนี้ครับ
อ๋ออันนี้ อันนี้ผมเพาะเมล็ดไว้ครับเป็น ไอเรียกโรงเพาะเมล็ดผมจะ
อ๋อลงพ่อเมล็ด
ปิด ห่อไว้เลย
ครับผมไม่เอาเม็ดมาจากไหนครับ
ครับอันนี้ก็จะจากโรงข้างในที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีดอกแล้วก็ผสมเกสร
เนี่ยถ้าจะสังเกตดูจะเห็นเป็นเม็ดที่กำลังเกิดนะครับตอนนี้ครับ
เล็กๆ
เล็กๆนะครับที่กำลังเกิดนะครับ
<laughs> โตมาหน่อยก็อยู่ทางโน้นครับ
เนี่ยพอมาเริ่มโตนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ
แล้วก็
นี่ครับเยอะแยะมากมาย
จะคัดต้นด่างๆเอาไปแยกครับ
อ๋อ
ใช่ ว่าเปอร์เซ็นต์ได้ด่างก็จะน้อยกว่าพวกไม้เขียวๆเนาะ
ครับ นี่ครับเยอะแยะเลยครับเต็มเลยครับผม การเพาะนี่คือต้องคุมพลาสติกทั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับเพื่อให้มันชื้นนะครับแล้วก็เหมือนเหมือนโรงอบข้างในเราแหละครับ
ครับ
มันจะโตเร็วกว่า
อ๋อ
จะโตได้ดีกว่าครับ
ครับต้องใช้เทคนิคเหมือนกัน
ใช่ <laughs> ประสบการณ์ทำมาเรื่อยๆก็ เราห่อถุงพลาสติกก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้ทำเยอะเนาะ
ก็ทำ
บางคนก็ใส่กระถางเล็กๆมัดถุงไว้ก็ได้ครับ
ครับ
ใช่
แล้วทำได้หลายวิธีเนาะ
ได้หลายวิธีครับผมเพาะเปิดเพาะปิดอะไรครับ
อ๋อ
อันนี้ก็มีคุมคุมพลาสติกแค่ช่วงกลางที่มีไอตัว พวกกระบองเพชรเยอะๆนะครับ
ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรือนเหมือนกันนะครับนี่ครับคุมพลาสติกคุมสแลนช่วยนะครับ
ครับ เพราะว่าไม้ยังไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้คุมทั้งหมด
ครับผม
<laughs> ครับ
อ่าส่วนนู่นข้างโน้นครับข้างบ้านครับก็จะมีการปลูกอันนั้นเป็นแบบไหนครับที่ปลูก
ครับ เรียกว่าเป็นตอสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีตอลิเทโล ตอลิเทโลไอที่เป็นใหญ่ๆ
ครับ
ครับ ก็จะเอาไว้กราฟนะครับ
อ๋อ
พอเราได้ไซส์หน่อยก็เอามาทำกราฟอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไม้กราฟ
นี่นี่เขาเรียกว่าการกราฟการกราฟนะครับ
เป็นตอ ใช่
นี่ครับ
นี่ก็เหลือแต่ตอแล้วครับไปกับฝน
ครับ ถ้าแบบนี้ขายนี่คือต้นเท่าไหร่บ้างครับ
<laughs> ก็จะมี ยี่สิบ ต้นเล็กๆเลยครับ อันนี้ก็ยี่สิบห้า
อ๋อยี่สิบบาท
ครับ
โอ้ราคาไม่แพงนะครับ
ยี่สิบห้าสิบไอ้พวกไม้ข้างนอกนี่จะเป็นแบบว่าเอาไปเลี้ยงเล่นเล่น
อ๋อ ครับผม
<laughs> บางทีก็แจกแจกกัน
อ๋อนี่ครับสวยงามครับ
<laughs> ครับ
ราคาไม่แพงครับผม สนใจแวะมาชมได้ครับ
ดูอย่างนี้ ก็จะมีอย่างตัวเลนต้าอย่างนี้ก็ห้าร้อยนะครับ
อืม
อันนี้ก็ราคาสูงหน่อย
เลนต้านะครับ
ใช่ครับ จะเป็นกลุ่มคนเล่นนะครับ
ครับ
มีหลากหลายแบบ
มีหลากหลายเลยครับท่านผู้ชมครับ มีเยอะมากนะครับต้นน่าจะเป็นหมื่นต้นเนาะที่นี่เยอะมากเลย
ครับ เยอะอยู่ครับ
ครับ
ไม่ได้นับเลย
อืม
ทำไปเรื่อยๆครับ
อันนี้ใช่ต้นยูคาไหมต้นอะไรครับต้นนี้
ต้นยูคาเลยครับ
อันนี้ทำไมไว้ตรงนี้ครับ
งอกมาแล้วพอดีไปเจอก็ถอนมาปลูกสวยดี <laughs> ประดับได้นะครับในยูคาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดานะ
อ๋อ ปลูกไว้ประดับได้เหมือนกันเนาะ ครับครับ ไม่ธรรมดาเลยครับยูคา
<laughs> งาช้างแคะครับ
นี่นะช้างใครก็สวยเหมือนกันนะครับ
แตกหน่อก็แยกไปเรื่อยสนุกดี
ครับ มาดูฝั่งนี้นะครับต้นที่กำลังฮิตนะครับ
อ๋อช่วงนี้เขาฮิตกัน <laughs> ไม้ใบ
ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
จะมียางอินเดียนะครับ
ยางอินเดียนี่นี่นี่
ยอดเล็กก็ชำมา
ยางอินเดียนี่คือขยายพันธุ์ยังไงบ้างครับ
เอาปักชำนะครับ
ปักชำ
มีที่ชำไว้อยู่อยู่ในถุง <laughs> ข้างล่างนู่นเลยครับ
อ๋อ
ชำใส่แล้วก็ห่อถุงไว้
ครับผม
ครับไว้สักเดือนหนึ่งพอรากออกก็เอาออก ออกมานะครับ
อย่างต้นนี้ขายต้นกี่บาทครับ
อันนี้ก็ห้าสิบก็พอแล้ว
อืมห้าสิบบาทเนี่ยสนใจแล้วครับ
นี่ครับต้นเดียว
เออคนใส่คนนี้จะจองแล้ว
<laughs> ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเหลือหรอกครับมีนิดๆหน่อยๆก็ใครแวะเวียนมาก็
ครับ นี่ครับส่วนใบที่เป็นแฉกนี่ครับต้นอะไรครับ
แบ่งๆกันไป อ๋อต้นมอนเตอร่าใจแอนครับอันนี้
มอนเตอร่าใจแอนอันนี้ไม่ด่างเนาะ
ใช่ ไม่ด่างครับแต่ใบจะเป็นแบบ ไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อ
<laughs> เป็นโรคนั่นแหละครับ
ครับมันเจอฝนอาจจะชื้นด้วยก็ได้นะครับ
เจอฝน อ่าครับ
หัวฝั่งนี้ก็กำลังชำไว้นะครับนี่นี่นี่
ใช่ครับกำลังชำแล้วก็ชำไปเรื่อยๆครับมอนจินนี่
ครับ
มะกรูดยังเอามาชำเลยครับ
อ๋อนี่นี่ครับมะกรูดเขาก็ชำได้เหมือนกันนะครับนี่เนี่ยตัดชำแบบนี้นะครับ
<laughs> มะกรูด อ๋อครับต้นโพเลย
ต้นโพ
พอดีทำไอ้บอนไซจิ๋วเนาะ
อ๋อนี่นี่นี่ครับต้นโพนะครับ
นี่ครับ นี่สามปีแล้วอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
เออต้นโพสามปีครับทำเป็นบอนไซจิ๋วนะครับ
<laughs> มีมอสขึ้นด้วย
ดูครับ นี่ครับทำเป็นไม้ประดับได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับต้นโพเราทนดีครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นบอนนะครับ
ต้นบอนอีเหนา
บอนนี่ชื่ออะไรบ้างครับ
ครับมีอีเหนานะครับ
อีเหนานะครับโอ้
บอนอื่นก็เพิ่งชำ <laughs> เพิ่งหัดลองเลี้ยงดู
ครับผม ฝั่งนี้ก็อะไรครับ
เป็นสับปะรดสีครับผม
สับปะรดสี
ตัวนี้ชื่อแบ็กซอมบี้ก็ดำๆครับ
ครับ
สะสมไปเรื่อยๆครับชอบต้นไม้
นี่ครับดู
แต่ยังไม่ค่อยได้หน่ออะไรเลย
สีสันเขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับสับปะรดสีนะครับ
ใช่ ครับสมชื่อเลยเนาะ
ครับ
สับปะรดสี
มีหลากหลายสีเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับผม ต้นอะไรเนาะเหลืองปีดีนะครับ
อ๋อเหลืองปีดีนะครับ
ใช่ เรามีต้นไม้เพาะไว้แจกไปเรื่อยนะครับ
ครับผม
อยากให้ช่วยกันปลูกต้นไม้ <laughs> อันนี้มีลูกเขาด้วยนี่ครับดอก
ดูดูเยอะแยะเลยครับ นี่มาดูดอกครับดอกสวยนะครับ
ช่วงนี้ดอกก็จะน้อยหน่อย จะออกช่วงฤดูร้อนนะครับก่อนฝน
ครับ
นี่ก็ไอ้ต้นด่างครับลิเทโลด่าง
นี่ ดูด่างครับด่างสวยครับ
ทำไม่ทันเลยครับอันนี้ขายดี
อ๋อ
เพราะในตลาดมีน้อยอยู่ครับ
ครับผม
อันไหนฮะอันนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยอะครับ
ห้าร้อยบาทนะครับด่าง
ใช่
นะครับ
ถ้าใหญ่หน่อยบางทีก็
นี่
เท่าแขนก็ขายไปแล้วเป็นพันอยู่ครับ
อ๋อ
ใช่ลายนี้ใหญ่ จะยาวไปเรื่อยๆครับเนี่ยพันเดียวกันเลย แต่ว่าไอ้ตัวด่างก็จะราคาสูงกว่า
ครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูการเขาเรียกกราฟ
อ๋อกราฟ
กราฟนะครับ
ครับ
ว่าต้องทำยังไงบ้างครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมา
ได้ครับ
ดูนะครับวิธีการทำนะครับ นี่ครับ
ทำไว้ในบ้าน
ทุก ทุกที่นะครับรอบบ้านครับจะเต็มไปด้วยไม้ประดับมาดูหน้าบ้านนะครับ
<laughs> อ๋อ
หน้าบ้านนี่ครับมี
เพาะไปเรื่อยเลย
มีต้นอะไรบ้างครับต้นนี้ครับ
อันนี้สนฉัตรครับ
สนฉัตร
ใช่
อืม
เอามาเลี้ยงให้โตแล้วก็ขายไปอีกทีหนึ่งครับ
อย่างอย่างต้นสนฉัตรนี้ได้พันธุ์มาจากไหนครับ
ก็สั่งจาก เฟซบุ๊ก เลยครับ ดูดิเห็นโฆษณาอะไรเด้งมากัน
อ๋อ ครับผมนี่แม้แต่ขี้เหล็กยังมีเนาะ
<laughs> ขี้เหล็กครับเอาไว้ปลูกเองด้วยแจกด้วย
ขี้เหล็ก ต้นตะขบนะครับ
ตะขบ
มีหลากหลายเลยครับที่อยู่รอบบ้านนะครับ
พยายามจะปลูกให้มันต้นไม้เยอะๆไว้ <laughs> ครับ
มาดูข้างบนครับ
อ๋อฮะ
การ
ได้เลยขึ้นมาเลยครับ
กราฟนะครับ
ครับ
แปลว่าการกราฟนี่คือต้องทำในที่ร่มเหรอครับ
ใช่ครับใช่ห้ามโดนน้ำครับไม่งั้นมันจะเน่านะครับ
ห้ามโดนน้ำ อ๋อ
ใช่
ขั้นตอนแรกคือต้องทำไงต้องเตรียมต้นยังไงบ้างครับ
ครับแล้วก็เลือกตอที่อวบๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอามาเดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็ได้ครับนี่
โอเคเรามาดูขั้นตอนการทำกราฟนะครับต้องทำยังไงบ้างครับ
อะไรก็เลือกตอที่อวบๆมาก่อนเนาะ
ก็คือตอต้องดูแบบไหนบ้างต้องอวบ
ที่เราชำไว้ ใช่ครับมันจะไม่เหี่ยวนะครับ บีบดูจะแข็งๆนิดนึง
ๆอ๋อ
ใช่ พอดีก็มีรากออกมาละมีรากทะลุ ก็กราฟได้แล้วครับ
ครับอ่าขั้นตอนต่อไปครับ
ทีนี้เราก็เลือกหน่อที่เราจะกราฟนะครับ เอาไซส์ใหญ่หน่อยหนึ่งก็ได้ พอดีเฉือนไปหมดแล้ว
นอนนี้ก็เชิญไปเยอะเลยเนาะ
<laughs> รอบเลยครับ นี่ก็ได้ครับผม นี่ก็ตัดมาไว้
นี่ก็ตัด
ตัดมาไว้นิดนึงครับ วางไว้
นี่วางไว้เพื่อทำอะไรครับ
อ๋อรอครับ เดี๋ยวเราตัดอันนี้ก่อน
อ๋อ
ใช่ แล้วก็
แล้วก็ตัด
ซึบนี่ แต่งนิดนึงฮะ
ต้องเฉือนข้างทำไมครับ
อันนี้ก็ไม่ให้น้ำมันขังตรงตรงผิวด้านบนนะครับ
อ๋อครับผม
ว่าบางทีรดน้ำแล้วมันสาดมาจะได้ไม่ขังเข้าหัวนะครับ เดี๋ยวมันหัวจะเน่า ทีนี้เราปาดต่อแล้วเราก็มาหั่นอันนี้ให้เรียบนิดนึงฮะ ปึ๊ด เรียบแล้วนี่ก็แปะ มันจะมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่ตรงกลาง นะครับ
นี่นี่ครับ
แล้วก็วางเข้าไปให้มันตรงกัน ครับ
ถ้าจะเอากาวมาปิดไม่ได้นะครับ
<laughs> อันนี้ไม่ต้อง
<laughs> ติดแล้วติดเลย
ครับไม่ต้องใช้กาวเลย โอเค วางละแล้วก็เอาเทปมาครับ เทป
แต่ดูไปเหมือนง่ายมากนะครับ
ครับ นี่พับเทปนิดหนึ่งฮะ ไม่ให้มันติดหัวเวลาแกะออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็แปะ โอเค แปะสักสองจุด นี่ครับ แปะก็กดนิดนึงนะครับ ให้แน่นๆหน่อย โอเคทีนี้ก็วางที่ร่มครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ค่อยแกะ
ครับระหว่างระหว่างที่เราวางในที่ร่มครับต้องรดน้ำไหมครับ
ใช่ เสร็จแล้ว ไม่ต้องรดน้ำเลยครับ
ไม่ต้องเลย
ใช่พวกนี้อยู่ที่ร่มอยู่แห้งๆได้เป็นเดือนๆเลยครับ
อ๋อมันทนเนาะ
ทนครับทน
ครับพอครบก็คือสามารถที่จะแกะ
ใช่ครับแกะแล้วก็
ออกได้
เอาไปเข้าโรงเรือนได้ครับ
ครับผม
ใช่
ถ้าถ้าสมมุติว่ามันไม่ติดก็คือมันจะเน่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าไม่ติดก็เน่าไปเลย
อ๋อส่วนใหญ่ที่ทำนี่คือจะเจอเน่าไหมครับ
ก็น้อยนะครับช่วง
ส่วนน้อยใช่ไหมครับอ๋อ
<laughs> แล้วแต่ล็อตเลยครับบางช่วงกราฟตอนฝนตกอากาศชื้นมาก เน่ายกชุดก็มี
ครับ
<laughs> ครับเคยเคยเน่าหมดเลยทีเดียวเลยก็มีครับ
นี่ครับดูมาดูฝั่งนี้ครับ ที่เป็นหัวใหญ่ๆนะที่ทำครับ
นี่ก็ที่ทำไว้ ใช่ครับใช้หัวเล็กหัวใหญ่ได้หมดเลยครับ
ครับ นี่ครับ
ก็มีบางอันยังยืดบ้างเทปบ้างก็ได้ครับ
ครับ
แค่รัดให้มันอยู่ครับบางคนก็ใช้เส้นได้ก็ได้
อันนี้ก็ใช้สำลี
ครับ
ใช้ทิชกระดาษทิชชู่นะครับ
เป็นไอ้กระดาษทิชชู่ครับ แปะไว้หน่อย
ครับ นี่ครับเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
เป็นนายของตัวเองนะครับผม
<laughs> สนุกดี อ๋อฮะ
เป็นนายของตัวเองนะครับอ่าเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ทำมาแล้วนะครับ หลังจากที่ทำมาถึงทุกวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ดีใจมากเลยครับ <laughs> ที่ที่ได้มาถึงที่นี้สักที เพราะว่าตั้งใจตั้งแต่แรกหลายปีแล้วมันเป็นความพยายามที่ใช้เวลามากเลย ครับเพราะว่าเราอยากกลับบ้านเนาะ ได้มาอยู่บ้านได้มาอยู่ใกล้ๆพ่อแม่เราครับ
ครับ
เพราะว่าต่อไปก็พ่อแม่ก็จะย้ายมาอยู่ที่นี้ด้วยเหมือนกันก็จะทำบ้านอีกนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็ที่ตรงนี้จริงๆก็เป็นที่ของ ของอานะครับตอนนี้เป็นชื่อของอาเราก็ขออามาทำ
ครับ
ครับก็จะได้เหมือนทำพื้นที่ไว้เพื่อมากลับมาอยู่ร่วมกันกับบ้านด้วยกันนะครับ
อ๋อครับพอดีคือเราทำไว้ก่อนแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ทำไว้ก่อนเลยครับเป็นตัวเปิด <laughs> เป็นตัวเปิดทำไว้รอครับคนอื่นจะได้ไม่ลำบากนะครับ
เปิดไว้ก่อนแล้ว ใช่ครับ
จะได้สบายครับ ก็ปลูกต้นไม้ไว้ก็จะได้ร่มรื่นอ่ะ
อืม ครับผม
ร่มเย็นครับผม
มีความสุขครับกับสิ่งที่ทำตอนนี้ครับ
อ๋อมีความสุขมากเลยครับแต่ก็
มีความสุขเลยอืม
เหนื่อยเหนื่อยกายหน่อยก็ต้องลุยหน่อยครับเพราะว่า อยากทำมาหลายปีเนาะ
อ๋อ
ครับ
นี่ครับมีความตั้งใจนะมีความฝันอยากทำนะครับตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จนะครับได้มาทำกับสิ่งที่ตัวเองทำ
อ๋อสะดุด ใช่ครับ
นะครับอ่า
ก็พ่อแม่ก็สนับสนุนแล้วครับช่วงหลังๆนี้ก็
อ๋อ
เริ่มเห็นเห็นภาพเนาะ
ครับ
เขาก็จะแบบเห็นด้วยละ
ครับ
สนับสนุนด้วยครับ
แล้วคนในบ้านนี่ครับเขามองยังไงบ้างครับกับการที่เราทำตรงนี้ครับ
อ๋อก็ดีใจนะครับ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าถ้าไม่มีผมกลับมาก็คนอื่นก็จะเงียบเหงากันเลย
ครับ
ผมก็หาเรื่องเยอะ
<laughs> นี่
<laughs> ครับมีสีสันหน่อย
อ๋อครับผม
<laughs> ครับ ก็สนุกดีครับ
ครับ นี่ครับวันนี้ก็คงได้ความรู้เยอะนะครับในการอ่าปลูกไม้ประดับต่างๆนะครับใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรตามเพจที่ให้มานะครับ
ช่วยกัน ครับผม
สนใจก็มาเยี่ยมชมมาได้ครับผมอยู่สุรินทร์ครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
ได้ครับ ครับก็แจ้งเข้ามาก่อนนะครับ <laughs> บางทีไปนู่นไปนี่ครับใช่
นะครับ โทรแจ้งล่วงหน้าก่อนเนาะกลัวไม่อยู่ อืม นี่ครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาให้เยี่ยมชมสวนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ๋อครับผม สวัสดีครับ